สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มากับน้องเป็ด background แบบนี้ก็อยู่ห้องนะคะ พักผ่อนเนาะ หลังจากก่อนปีใหม่แล้วเนาะ แล้วก็เรื่อยมานะคะ <laughs> อยู่เวรเรื่อยมาเนาะ จนมาถึงตอนนี้ก็ได้พักค่ะ ได้พักเนาะ แล้วก็มีน้ำมีนวลเนาะ เพราะว่ามีแบบของกินนะ ปีใหม่นะ ของกินเยอะแยะเลยเนาะ คนนั้นเลี้ยงที คนนี้เลี้ยงทีนะ ก็ดีค่ะ เราก็เลี้ยงบ้าง เปลี่ยนกันเลี้ยง <laughs> ก็เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขเนาะ เมื่อตอนปีใหม่หรือเปล่า ที่อัดคลิปไปเนาะ พูดถึงความกลัวเนาะ ความกลัวที่เมื่อเราเกิดความทุกข์มานะคะ แล้วก็เรามักจะกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นใช่ไหม เปิ้ลก็พูดไปแล้วประมาณ 2 คลิป 3 คลิปเนาะ คราวที่แล้วเนาะ เรื่องความกลัวนะคะ แต่พอพูดถึงความสุข ความสุขล่ะ ความสุขต้องกลัวไหม อุ๊ย ใครก็อยากมีเนาะ กลัวอะไร จะกลัวอะไรความสุข ใช่ค่ะ คำถามนี้เลย เวลาเราเกิดความทุกข์เราจะถามว่า กลัวอะไรใช่ไหม ถึงทุกข์ ความกลัวอะไรที่ทำให้เราทุกข์นะคะ ตรงกันข้าม ถ้าบอกว่าแล้วสุขล่ะ จะกลัวอะไรถ้าเราจะมีความสุข งงไหม อาจจะฟังดีๆนะคะ อาจจะงงๆหน่อยเนาะ เปิ้ลก็เป็นคนงงๆอย่างนี้แหละ <laughs> เราก็งงด้วยกันเนาะ ก็อธิบายตามความเข้าใจเนาะ บางทีมันจับต้องไม่ได้นะคะ ก็พยายามใช้แบบเปรียบเปยเปรียบเทียบเนาะ ความสุข ความสุขทุกคนต้องการใช่ไหม ร้อยทั้งร้อยต้องการแหละ ถูกไหม เพราะเราเกิดมาเนี่ย เรามีนิยามของเราอยู่แล้วว่าความสุขของเราคืออะไร ความสุขของเพื่อนๆคืออะไรคะ ไม่ผิดไม่มีถูก ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ ก็มีได้หลายอย่างด้วยนะ ความสุขของเราเนาะ ของเปิ้ลก็กินของอร่อย นอนหลับสบายนะคะ แล้วก็ทำงานราบรื่น มีเพื่อนที่ดี เพื่อนที่ดีไม่ต้องมีเยอะค่ะ มีไม่กี่คนก็พอเนาะ เปิ้ลก็มีอยู่แค่นี้เนาะ แล้วเพื่อนๆนะคะ มีอะไรบ้างเนาะ ถ้าสมมุติจะพูดถึงแบบการเงินการงาน การเงินการงานสุขภาพความรักใช่ไหม ถ้ามันดีอะมีความสุขอะ ก็ไม่กลัวที่จะต้องเสียอะไร อ่ะ เริ่มงง คืออย่างนี้ค่ะ เปิ้ลจะคิดว่าเราไม่มีอะไรได้มาฟรีๆหรอก ถูกไหมคะ ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆเลยเนาะ แม้กระทั่งตอนนี้ที่เปิ้ลอัดคลิปเนาะ เพื่อนๆก็ต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ตถูกไหม ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆหรอกค่ะ และทุกอย่างไม่มีความบังเอิญเนาะ ถ้าทุกคนได้มาเจอคลิปนี้เนาะ ความสุข แล้วเราต้องถามเหรอว่า เรากลัวอะไรที่จะไม่ให้เกิดความสุขเนาะ หมายความว่าเราพร้อมที่จะแลกหลายๆอย่างเพื่อที่จะให้ได้ความสุขถูกไหมคะ โอเค อันนี้คือการยกตัวอย่างเนาะ แล้วมันเกี่ยวอะไรล่ะ สิ่งที่เปิ้ลกำลังจะพูดก็คือว่า ถ้าเรารู้ว่าอะไรคือความสุขของเรา เราก็พร้อมที่จะทำหรือแลกกับบางอย่าง เพื่อให้เรามีความสุข ถูกไหมคะ บางคนอาจจะคิดว่า อุ๊ย ฉันจะต้องไปตบตีแย่งชิงไม่ใช่นะ แค่เวลาก็ทำให้เรามีความสุขได้ เช่นการให้เวลากับตัวเอง ถูกไหม ให้เวลาเราได้อาบน้ำแบบสะอาดสะอ้าน แช่ในน้ำอุ่นเนาะ มีแบบบับเบิลโฟมใช่ไหม นี่ก็สนุกสุดๆแล้วนะ อันนี้เราก็เสียเวลาเหมือนกันนะ ถูกไหมคะ แล้วก็เสียตังค์ไปอยู่โรงแรมใช่ปะ นั่นแหละค่ะ อันนั้นคือตัวอย่างเนาะ หรือแม้กระทั่งเอาแบบเบสิกไม่ต้องใช้ตังค์เลยเนาะ การนั่งสมาธิ ไหว้พระสวดมนต์เนี่ย อย่างที่เปิ้ลทำเปิ้ลก็มีความสุขเนาะ เปิ้ลก็ต้องใช้เวลามาแลกเหมือนกันนะ ถูกไหมคะ เวลาที่แทนที่จะเอาไปทำอย่างอื่น แต่เราต้องเอาเวลาตรงนั้นน่ะมาทำเพื่อให้เราเกิดความสุข อันนี้เปิ้ลแค่ยกตัวอย่างเนาะว่า ทุกอย่างไม่มีอะไรได้มาฟรีๆค่ะ ถ้าเราไม่แลกเราก็จะไม่มีความสุข ถูกไหม ถ้าเห็นภาพมากกว่านั้นหมายความว่า ในสถานการณ์หนึ่งๆที่เราต้องเลือก เราจะเลือกเพื่อใคร เพื่อความสุขของใคร ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติเรา เหมือนเปิ้ลเคยยกตัวอย่างไว้เนาะว่า เปิ้ลอยากเลี้ยงน้ำน้องคนหนึ่ง เพราะเขามีน้ำใจกับเปิ้ลเนาะ เขาซื้อยำปลาดุกฟูมาฝาก เพราะเปิ้ลชอบมากเลย ต้องเป็นร้านนั้นด้วยนะ แล้วเขาจะไปตลาดบ่อยไง แล้วน้องคนนั้นก็ซื้อมาฝากเปิ้ลเนาะ ซึ่งฝากให้ตังค์ไม่ให้ตังค์ไม่สำคัญนะคะ แต่เป็นน้ำใจที่เขาอุตส่าห์ให้ซื้อมาให้เราอ่ะ เปิ้ลก็เลยเลี้ยงน้ำน้องแก้วหนึ่งเนาะ ปรากฏว่าน้องอีกคนเขา เขาก็ประมาณว่าทำไมเลี้ยงคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย มาสถานการณ์นี้แล้วนะ สถานการณ์นี้ก็คือ เราจะตัดสินใจยังไง เนาะ เปิ้ลก็หยุด แต่ณตอนนั้นมันเกิดเร็วขึ้น เร็วมากเลยนะคะ มันไม่ได้ช้าแบบนี้ <laughs> นึกออกไหม พอพูดปุ๊บเราก็สะอึกปั๊บ เราก็คิดว่าทำไมเราต้องเลี้ยงเขาวะ แล้วทำไมเราต้องเลี้ยงน้องคนนี้เนี่ย เพื่อที่จะ มีสติก่อน ดึงสติก่อน แต่เมื่อก่อนไม่มีนะ เมื่อก่อนก็จะแบบ ไม่อยากมีปัญหาเนาะ แบบ เออเลี้ยงเลี้ยงอยากกินอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แต่นี่คือเราหยุดก่อน หยุดคิดพิจารณาก่อน ว่าทำไมเราถึงเลี้ยงน้องคนนี้ ทำไมไม่เลี้ยงน้องอีกคนนึง พอเรารู้คำตอบแล้วว่าจุดประสงค์ของการเลี้ยงน้องคนนี้ เพราะว่าเราต้องการตอบแทนน้ำใจเขาที่เขาซื้อของมาฝากเราเนาะ แล้วเราจำเป็นต้องบอกเหตุผลกับน้องคนอีกคนไหมที่เขาอิจฉาน่ะ นึกออกไหม เราก็หยุดแล้วเราก็ ไม่เลือกที่จะพูดด้วย เราก็เดินไป แบบ เงียบๆเนาะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะหนึ่งก็คือเลี้ยงไปเถอะใช่ไหม อันที่สองก็คืออธิบายเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องเลี้ยงคนนั้น เห็นความต่างไหมคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเราเลือกหนึ่งก็คือ เราเบียดเบียนตัวเอง เพื่อที่จะให้ น้องอีกคนได้กินนึกออกไหม โดยที่เราก็ผิดวัตถุประสงค์ตัวเองอีก มันก็จะเกิดความทุกข์ขึ้น มันไม่ใช่ความสุข ดังนั้นสิ่งที่เปิ้ลจะบอกว่าทำไมเปิ้ลไม่เลือกข้อหนึ่งเพราะว่า มันทำให้เราทุกข์ ที่ เราเหมือนเราเสียสละความสุขของเราเพื่อให้อีกคนได้สิ่งที่เขาต้องการนึกออกไหม ซึ่ง เปิ้ลคิดว่ามันไม่โอเคเนาะ ข้อ2ถ้าเราเลือกที่จะอธิบายเหตุผลให้คนคนนั้นฟัง แสดงว่า เราต้องการ ให้เขายอมรับในสิ่งที่เราเป็น เห็นอะไรไหมคะ เห็นความอยากมีตัวตน อยากมีคุณค่า แล้วก็กลัวเขาไม่พอใจ เห็นไหม อันนี้คือเรื่องที่สองนะ เปิ้ลก็เลยสร้างทางเลือกที่สามมาอีกแหละ ก็คือเลือกที่จะไม่พูด เพราะว่า เงินกูอะ <laughs> เงินเราอะ สิทธิ์ของเราจะเลี้ยงใครก็ได้ แล้วเรามีวัตถุประสงค์ที่ไม่จำเป็นต้องอธิบายให้คุณฟังก็ได้ เห็นไหมคะ มันดูแบบ พอผ่านจุดนั้นมาแล้วเปิ้ลคิดถึงเรื่องนี้นะ เปิ้ลภูมิใจมากเลยนะ ว่าโอ้โห เรานี่มันเก่งจริงๆว่ะ อะไรอย่างเงี้ย จากที่มีแค่2ทางเลือกเราสร้างทางเลือกที่3ได้เนาะ แล้วเราก็ภูมิใจกับทางเลือกนี้จริงๆ เห็นไหมคะ อันนี้คือการยกตัวอย่างว่า ถ้าเราอยากมีความสุข โดยแบบ สมบูรณ์แบบนะ แล้วไม่ได้เกี่ยวกับใครด้วย หมายถึงเราก็ต้องยอมแลกที่จะแบบ ไม่ให้ใครมาให้คุณค่าเรา เราไม่ต้องการคุณค่าจากใคร เราไม่ต้องอธิบายอะไรให้ใครฟัง เพราะนั่นเป็นสิทธิ์ของเรา เราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนี่ ถูกไหม นะคะ ก็เป็นอะไรที่ดูแบบเบสิกเนาะ แต่ว่ามันลึกซึ้งนะคะ ถ้าทุกคนดูสถานการณ์ที่ลึกซึ้งแบบนี้แล้วก็ สามารถที่จะแบบสร้างความสุขได้ตลอดเวลานะคะ ในทุกๆเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรานะ เปิ้ลรู้สึกว่าแบบเปิ้ลภูมิใจในตัวเองเนาะ แล้วก็มีความสุขมากนะคะ ก็เลยมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเนาะ ก็รักเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาส่งฝันดีราตรีสวัสดิ์นะ ผู้ใดมีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ผู้ใดมีสุขขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไปนะคะ พรใดอันประเสริฐที่ได้มาด้วยชอบประกอบด้วยธรรม พรนั้นไม่เกินกรรม ขอให้ทุกท่านสมปรารถนาเนาะ พบเจอแต่สิ่งที่ดีนะคะ มีแต่คนดีๆเข้ามานะ